ชาวราศีสิงห์ฮะดวงการงานความสำเร็จแล้วก็เรื่องของคนช่วยเหลือนะครับในช่วงเดือนสิงหานะฮะ เดือนแห่งสิงโต สิงห์เรียกว่ามีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะ ได้โชคลาภ มีดวงได้เงิน มีดวง งานหรือว่าความช่วยเหลือโดดเด่น มีโอกาสอะไรใหม่ๆที่เข้ามาให้คว้าไว้นะครับ จังหวะดาวต้องบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ย ดวงมาเด่นเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองนะครับการเดินทางนะฮะ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเด่นนะครับ รวมถึงนะครับดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวของคนราศีสิงห์ มันจะส่องแสงประกายเรียกว่า ดวงเฮงนะครับในช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งคือช่วงกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับ นั่นแปลว่าเรา สามารถแบ่งเป็นสองภาคว่า โอเคนะช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ งานยุ่งงานเยอะงานหนักแล้วก็มีเรื่องอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะครับมันเหมือนกับเราประคองประคองแล้วเราก็ มีแรงกดดันจากการทำงานต้องแข่งกับเวลานะครับ รวมถึงนะครับเรื่องการเปลี่ยนแผนผมจะพูดเสมอ ชาวราศีสิงห์นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแผนนู่นนี่นั่น หรือมีงานนอกงานพิเศษงานด่วนปุบปับฉับพลันนะครับงานบางทีมันเอาแน่เอานอนนะครับในแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละวัน ยากเหมือนกันเพราะว่าจะอยู่มีงานด่วนเข้ามา อยู่ๆเบรกงานหนึ่งก่อนแล้วก็ให้ไปทำอีกงานหนึ่งก่อนเห็นไหมฮะว่ามันมี ตารางที่มันสลับไปสลับมานะครับมันไม่แน่ไม่นอน แต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะโอ้โหมาเลยครับ ดวงเด่นเลยนะครับ ดาวประจำตัวโคจรเป็นเกษตราธิบดีหมายถึง แสงสว่างและ กำลังดาวของตัวเองหรือกำลังดวงของเราเข้มแข็ง ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป จริงๆก็บวกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับ คือตั้งแต่กลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนกันยา เลยทำให้ ถ้าช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับมันก็จะมีปัญหาจุกจิก หรือมีอะไรที่ทำให้เราแบบไม่สบายใจอยู่บ้างนะครับ หรือมีแรงกดดันใหม่ๆ จะเจองานที่ เร่งด่วนปุบปับฉับพลันงานที่คาดไม่ถึงในช่วงครึ่งเดือนแรกมันจะเกิดนะครับ แต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังอาหาสบายแล้วนะครับ จังหวะดาวมาแล้ว อะไรที่คิดที่ทำที่หวังที่ตั้งใจ มันจะสำเร็จไวกว่า มีข่าวดีมากกว่า มีคนช่วยเหลือเข้ามา มีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆนะครับ เรียกว่ามีโอกาสที่ผู้ใหญ่ ให้ ข่าวดีกับเรานะครับ ก็เลยมองว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกถ้าเรามีไอเดียความคิด อยากทำอะไรเป็นพิเศษนะฮะลองหยิบจับขยับขยายทำได้แต่มันอาจจะมาเห็นผล หรือว่าลงตัวลงล็อกนะฮะช่วงครึ่งเดือนหลังพอดีนะฮะพอเห็นภาพเนาะ แล้วประการต่อมาครับดาวการงานของเราคือดาวพระศุกร์ โคจรทับ ตัวเราเองนะครับ ดาวการงานโคจรทับมันทับดีนะมันหมายถึง งานมีความก้าวหน้านะครับจริงๆแล้วถ้าเทียบระหว่างช่วงเดือนกรกฎานะฮะ กับเดือนสิงหานะครับเพื่อนๆยังพอจำ อารมณ์งานของเดือนกรกฎาได้นะฮะเพราะว่าผมจะ ลงคลิปนี้ในช่วงเดือนกรกฎานะฮะ เราเทียบระหว่างกรกฎากับสิงหาจะได้เห็นภาพชัดเจนว่า เดือนสิงหาครับ ผลงานดีกว่ากรกฎา เดือนสิงหาครับมีคนช่วยเหลือมากกว่ากรกฎา แล้วก็เดือนสิงหาฮะมีโอกาสได้รายรับพิเศษ หรือมีช่องทางการเงินเข้ามามากกว่าเดือนกรกฎา เพราะว่าเพราะว่าดาวประจำตัวเราโคจรเป็นเกษตราธิบดี มันหมายถึงโอกาสใหม่ๆดาวประจำตัวเราคือดาวอาทิตย์ มันส่องแสงสว่างนะครับเต็มที่ในช่วงกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไป มันแปลว่ามีคนเห็นคุณค่า มีคนให้ค่าของเรานะครับก็คือ บางทีคุณจะติดต่องานคุยงานเคลียร์งาน หรือคุยเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการงานครับ มันก็จะสำเร็จมีแนวโน้มมีความคืบหน้า แนวโน้มการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรอง มีความคืบหน้า ไปในทางบวกนะครับ แสดงว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพอะไรก็ตามนะครับ จะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน จะทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานราชการ หรือจะบางทีแบบ work from home อยู่บ้านนะครับ ใดๆก็ตาม มันหมายถึงเรื่องของความสำเร็จเรื่องงานมากกว่าหรือว่าเด่นมากกว่าเอาจริงครับช่วงเดือนกรกฎาคมเยอะครับและแถมมีเงินพิเศษเข้านะฮะอันนี้น่าสนใจ เพราะว่าบางทีเราทำงานอย่างเดียวไม่ใช่โอ้โหมีแต่งานนะครับ เงินต้องได้ด้วย มีความหวังใหม่ๆมีใครทำงานฟรีแลนซ์ ก็จะมีคนจ้าง หรือมี พรรคพวกเพื่อนฝูงนะฮะที่ โยนงานมาให้มันก็ทำได้ทำได้ดีครับผลงานถือว่าทำได้ดีแต่สำคัญคือมันมีรายรับที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะฮะ แถมมีความเฮงนะฮะอันนี้จุดเด่นเลยครับคือ เป็นช่วงเดือนแห่งความเฮง เมื่อแสงสว่างส่องที่ตัวเองนะครับคือโคจรเป็นเกษตราธิบดี มันหมายถึงมันมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องชื่อเสียง ในสายงานที่เราทำอยู่นะครับคุณคุณทำงานอะไรก็ตาม คนจะรู้จักเรามากขึ้นคุณค้าขายเออกลายเป็นร้านเราคนรู้จักมากขึ้น มีคนช่วยแชร์ มีคนช่วยซื้อของนะฮะ ทำงานประจำนะครับเออก็จะเจอผู้ใหญ่หัวหน้า หรือผู้บังคับบัญชานะฮะลูกพี่รุ่นพี่ ท่านโยนงานมาให้ ท่านให้โอกาสใน งานต่างๆที่ทำให้เราสามารถใช้แสงนะครับ หรือมอบหน้าที่ความรับผิดชอบที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้นะฮะ ก็เลยมองว่าใดๆก็ตามไม่ว่าคุณจะ ทำอาชีพอะไรก็ตามหรือทำงานสายอะไรก็ตามครับดวงหรือว่าดวงมีชื่อเสียงและมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคว้าไว้นะฮะอันนี้สำคัญครับ โอกาสใหม่ๆเข้ามาแน่นอน คนช่วยเหลือทาบทามวานให้ช่วย รับให้หมดครับจังหวะดาวมันเด่นเรื่องของการช่วยเหลือคนนะครับ เริ่มการต่อมานะฮะมันมีก็เรียกว่าจ็อบพิเศษนะครับ คือจุดเด่นนะฮะถ้ามี งานอดิเรกหรืออยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับนอกจากเหนือจากงานหลักนะฮะ คุณลองหยิบจับขยับขยายทำได้นะฮะเพราะบางคน ทำงานส่วนตัวด้วยนะครับควบคู่กันด้วยเออเนี่ยงานส่วนตัวเนี่ย ช่วงนี้จะมีคนจ้างงานนะครับมีคนนึกถึงมีคน โยนงานมาให้นะฮะแล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงเดิมๆที่เคยทำงานร่วมด้วย ผู้ใหญ่หัวหน้าที่เคยทำงานร่วมด้วย ช่วงนี้เขาจะป้อนงานให้นะครับ เรียกว่าอะไรก็ตามถ้าใครที่มี งานส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะเออช่วงนี้สามารถจะ หยิบจับขยับขยายให้มัน เกิดนะฮะอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้นะฮะเออก็ที่ผมมองว่าเออว่าไปนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีอย่างนะฮะคือมีความก้าวหน้าเรื่องงานเรื่องเงิน ดีอย่างคือ คนช่วยเหลือเมตตาแล้วก็มีคนสนับสนุนส่งเสริม แต่ที่ต้องระวังคืองานหนักขึ้นกว่าเดิมผมมอง จุดที่ต้องระวังอย่างนะครับงานหนักกว่าเดิมนะฮะ อุปสรรคต่างๆเข้ามามากกว่าเดิมนะครับใครที่จำอารมณ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมได้เนี่ย ช่วงเดือนสิงหาฮะปัญหายุ่งวุ่นวายนะครับยังเข้ามาเหมือนเดิม และปัญหาอย่างหลายอย่างนะฮะมันจบลงไปนะครับในช่วงเดือนสิงหาก็แปลว่าเออเก่าไปใหม่มาปัญหาเก่าจบไปนะฮะปัญหาใหม่กำลังมาโปรเจกต์ใหม่กำลังมานั่นแปลว่าช่วงสิงหา หลายอย่างมันเข้ามาพร้อมกันทั้งงานหลักงานรองงานพิเศษ ผู้ใหญ่ไว้วานให้ทำนู่นทำนี่แล้วก็ดันทำได้เฉยนะฮะ และเพื่อนร่วมงานวานให้ช่วยนะครับแสดงว่างานเยอะขึ้นผลงานดีขึ้นเงินดีขึ้นอุปสรรคมากขึ้นระวังคนเข้าใจผิด แล้วก็ระวังงานหลุดตกหล่นเล็กน้อยฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบเรื่องของการงานด้วยและที่สำคัญคือมีแสงก็คือมีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่นะฮะมีคนนึกถึงมีคน เรียกว่าอวยนะหรือว่าช่วยเหลือนะครับและสุดท้ายมีความเฮงนะฮะ ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์โคจรเป็นเรียกว่าทับเรานะฮะมันเป็นดาวคู่สมพลแปลว่ามันต้องมีเรื่องดีๆที่ทำให้ใจฟูทำให้สบายใจทำให้มีความสุขใจพิเศษครับในช่วงเดือนนี้นะฮะโอเคลุยสู้ต่อนะฮะมันเราดูว่าเหนื่อยเยอะนะฮะแต่ก็คุ้มค่านะครับ แต่หาเวลาพักผ่อนนะฮะผมดูว่าคุณทำงานเหนื่อยกว่าเดิมด้วย แต่ก็โอเคนะผมว่าเหนื่อยแล้วคุ้มมันก็ ดีตรงนี้นะฮะเงินหมุนได้ก็สบายใจแล้วนะครับ ขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ